ยังฮะ
เอาหยุดหยุด พ่อแม่พี่น้องพากันมาแต่ไสแท้ หลวงหลายแท้เนาะนี่เนาะ ไปไสมาเนาะ
โอ้ย มาจากทางไกล
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ
โอ้ เพิ่งจะเจอเจ้าภาพงานแรก รู้งานมาก ยังไว เก่ง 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 โอ้ สุดยอด สุดยอด
มันต้องอย่างนี้ รถหมดกันเลยไหมครับ
สุดยอด สุดยอด
ลุง ลุง ลุง
โอ้ พากันเอารถเอาเรือมาตั้งหลายคันเนาะ พากันไปไสนอนี่เนาะ
ถือไม้ด้วย
โอ้ย พากันมาแต่เมืองหมั้นคำพอง เมืองใหญ่สวัสดีนครราชพู้นแหล้วพ่อเอ้ย
มีธุระอิหยังเนาะ มาบ้านหม่องนี่ครับ
ได้ยินข่าวว่าปลูกบ้านหลังใหม่อย่างหลังงาม ว่าสิมาขออยู่เพิ่งอาศัย มาค้ำมาคูณให้ท่านแล้วข้าน้อย
สิมาอยู่บ้านหลังนี้ ฮู้จักชื่อบ้านหรือหยังเนาะ
พอฮู้อยู่ดอกครับ ได้บ้านหลังนี้ ความเจ็บก็บ่ได้ ความไข้ก็บ่มี มีแต่ดีกับดี มีแต่ได้กับได้ เพิ่นซาไว้ ได้พากันมาซั่นดอกข้าน้อย
คันฮู้แล้ว รู้จักชื่อบ้านบอกรายละเอียดเด้อ สิถามเป็นข้อๆ เด้อครับเด้อ
ครับผม
เสาชื่อว่าหยังเสานี่ครับ
เสาชื่อว่าท้าวคำมั่น
บันไดชื่อหยังนอ
ท้าวบุญคง
หางตรงล่ะครับ
ท้าวองอาจ
แป้นกา
ท้าวบุญเย็น
ฝาเส้นชื่อหยังนอ
ท้าวสัตย์ซื่อ
ตั้งสะยั่วชื่อหยังนอ
ท้าวคำแข็ง
เครื่องระแนงชื่อหยังนอ
ท้าวอาระไม
อกไก่ชื่อหยังครับ
ท้าวบุญโฮม
เพิ่งเคยได้ยินนะครับ วันนี้มาทำบุญบ้าน
พัดลมชื่อว่าท้าวบุญหนา
หลังคาชื่อหยัง
น้าทหาร
หลังคาชื่อว่าท้าวปกป้อง ปูขึ้นแล้วอ่องตอง ชื่อว่าท้าวบุญยัน ขวัญยืน นอนกลางคืนก็ฝันดีมีโชค นอนกลางเว็นก็บ่มีโรคภัยมาเบียดเบียน นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าบ้านเฮือนพระพรหมตกแต่ง เฮือนพญาแถนแบ่งมาให้เป็นมูลมัง ไผได้อยู่ก็ค้ำก็คูณมูลมัง หัวควายอ่างเต็มคอกเต็มถุน ข้าวเปลือกพูนเต็มเล้า เลี้ยงลูกเต้าก็อยู่ซุ่มกินเย็น เคราะห์ก็บ่เห็น เข็ญก็บ่ใกล้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่ดีกับดี นั่นล่ะข้าน้อย
อ้าว
เฮือนเศรษฐี เงินคำเก้ากระปุ่ม อยู่ซุ่มกินเย็น ซั่นแล้วข้าน้อย
อ้าว คันฮู้จักเครื่องเฮือนเครื่องซานแล้วก็สิมาค้ำมาคูณนี้ก็ขอเชิญนะครับเด้อ
ครับผม เอาบัดนี้ที่พาให้นางมาล้างเท้าให้พ่อจักหน่อย
นะ
เหยียบเงินเลย
เหยียบหิน เหยียบหิน เหยียบหินหนักเงิน
นั่งลงล่ะ นั่งเอามือ
นั่งลง เอามือลูบ
เอามือลูบตีน
เอามือลูบขา บ่ สองข้าง
ล้าง ล้างตีนให้เพิ่นได้ค้ำได้คูณ ขึ้นเฮือนใหม่เฮือนงาม
ขึ้นเฮือนใหม่ใส่เฮือนเต็มเนาะ เพิ่นว่าเนาะ
นี่
มาตีนข้างแล้วล้อแม็กเด้อ ล่าง
เด้อ เด้อ ที่ว่า
ทำไมมันมากกว่านี้ ถ้ามันเอ่ยเองมันมากกว่านี้ไง
ผมขอล่างเบิ่งไปเลยงั้นนะ
ความมาแต่ไกลก็เมื่อยก็ลากมาเนาะ สาธุเด้อ ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ เจ้าภูบันไดแก้ว
สาธุเด้อ เจ้าภูบันไดแก้ว
ข้าขอทองแถวเถิง
ข้าขอทองแถวเถิง
บาดตีนศูนย์ต้อง อย่ามีหนามเสี้ยนทางตีนเด้อ ยามเมื่อเด็กลุงน้อยเที่ยวขึ้น เอาตีนไต่ อย่าได้เป็นบาปฮ้าย อย่ามีเสี้ยนทางตีน ข้าพเจ้าก็จะขอเชิญขึ้นถึงบ้านนี้ ก็ขอให้แม่กระไดจงอภัยโทษเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับ มื้อนี้เด้อ สิพาขึ้นไปเนี่ย
มาดูพิธีพราหมณ์นะครับ
ลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน
ลานก่อสร้าง
นพราชเฮือนหิน ขอให้เงินคำไหลหลั่งมาปานน้ำ ขอให้มีความสุขอยู่เย็นปานน้ำ ลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน เฮือนหิน ขอให้เตโชผาบมารหมู่ร้าย ลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ฝูงนาโคนาคาจะต้องเที่ยวมาทางนี้เด้อ สาธุ สาธุ อ้าว แบบนี้ วัดเก้า ตีนซ้ายเหยียบอีกเด้อ ก้าวบาทหนึ่งให้เงินหมื่นไหลมาฮอง
ก้าวบาทหนึ่งขอให้เงินหมื่นไหลมาฮอง
ก้าวบาทสองให้เงินแสนแล่นมาเข้า
ก้าวบาทสองเงินแสนแล่นมาเข้า
ก้าวบาทสาม ฝูงทาสีทา ฝูงช้างเต้าแล่นมาหา
ก้าวบาทสาม
ฝูงช้างเต้า
ฝูงช้างเต้า
แล่นมาหา
แล่นมาหา
ก้าวบาทสี่
ก้าวบาทสี่
ฝูงทาสีทาสาแล่นมาซอย
ฝูงทาสีทาสาแล่นมาซอย
ก้าวบาทห้า
ก้าวบาทห้า
เจ็บป่วยไข้เฮือนนี้แม่นบ่มีเด้อ
เจ็บป่วยไข้เฮือนนี้แม่นบ่มีเด้อ
ก้าวบาทหก
ก้าวบาทหก
ให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินหลายๆ ล้านเด้อ
เป็นเศรษฐีมีเงินหลายๆ ล้านเด้อ
ก้าวบาทเจ็ด
ก้าวบาทเจ็ด
ให้พ้นผ่านจากโทษพันธนาทั้งหลาย ให้พ้นผ่าน
พ้นผ่าน
จากโทษพันธนาการทั้งหลาย
โทษพันธนาการทั้งหลาย
ก้าวบาทแปด
ก้าวบาทแปด
ให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่
เป็นพญาหัวหน้าหมู่
ก้าวบาทเก้า
ก้าวบาทเก้า
ให้เงินไหลเข้ามาคู่มื้อคู่มื้อ มื้อละล้านสองล้านพุ้นเด้อ
ไหลเข้ามามื้อละล้านสองล้านเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ประมาณนี้มันเย็น
ขึ้นไหมครับ
ขึ้นเลย
เอาวางไว้มุมๆ วางไว้มุมๆ ใดก็มุมหนึ่ง
ถึงว่า เออ แล้วก็
หาบางมุม
เออ บ่มี
นี่อะไรเนี่ย เออ
เราอยากสูงจังน้อยอยู่
เออ ลองหายเลยของ เป็นแน่ เป็นยากแล้ว
นี่ขึ้น
เอาของวาง วาง วาง
นี่เอาของมาด้วยครับเด้อ เอาของเข้ามาเลย เดี๋ยวมาวางแล้ว
แสดงว่าเคยมีหลายหลังนะ
บ้านก็หลายหลังก็ธรรมดา
นกเขาก็มาสอดตาแม่เนาะ
ขอสร้างมาเป็นไหนมา โอ้ยังก็ได้ ของค้ำของคุณ ทีนี้ผู้พันกับพราหมณ์ได้เข้าไปในห้อง เชิญพี่น้องเข้ามานั่งมาอย่างรวดเร็วครับ
เชิญพี่น้องครับ
เชิญพี่น้องเข้ามานั่งตามสบายเด้อ ผู้ที่มาหุ่มนี่ก็มาในห้องเราเนี่ย เทวดาเพิ่นจะเอาถุงเงินถุงทองมาให้ มาซอยกันเบิ่ง
หาเงินหาทอง เอาไปในห้อง เออ เอามาในห้องพี่
ผู้พันเอากระเป๋าเงินมาวางไว้ใต้หมอนเด้อ เออ
เอาไปข้างในครับ
เออ เงินทองเอามาทางไหน คือ
ของสำคัญนะพี่
เออ เอาผ้าห่อเงิน ห่อเงินไปไว้ใต้หมอน มาคุณแม่คุณเข้ามานำกันเด้อ คุณนายทั้งหลายก็เข้ามาทางไหนได้ครับ มาซอยกัน
ไป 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 มันหลังแรกตัวนี้เดี๋ยวมันเกิดกันหลังสองหลังสามเป็นรอบ
แอบมาดู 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 โอ้ย ดูไม่ทันแล้ว ห่อก่อนแล้ว
มัดเตียงไว้ใต้หมอน
เตียงใต้หมอน
เตียงไว้หัวมันนอนไปแล้ว
ไกลไกลไกล ขาขันไปไกลอ่ะ
เออ มาถึงใจขัน โอ้ย อันนี้โตแล้ว โอ้ มาเมื่อยมาละ เดินทางมา 3 มื้อ 3 คืน มาแต่เมืองบ้านเมืองของมาละ มาเมื่อยกันเบิดทุกผู้ทุกคน ขอนอนพักเบิ่งจักหน่อยกันนะ คือแม่นบ้านหลังใหม่เนาะ บ้านใหม่หลังงามเนี่ย นอนเอาเรื่องเอาใช้เบิ่งกันนะ
นอนเบิ่งดูพ่อพราหมณ์
พูดถึงน้อยๆ กว่านี้นะ น้อยๆ กว่านี้
บ้านหลังใหม่งามแท้
เป็นตาซุ่มตาเย็นดีเนาะ พ่อพราหมณ์เนาะ ร่ำรวยเด้อ
โอ้ย เราก็เห็นดีครับ
ปิดไฟนอน ปิดไฟนอน ปิดไฟนอน
โอ้
ปิดประตู
ปิดประตูเด้อ เอ็กกะเล เอ็กกะเล โอ้ย เฒ่าแล้วเด้นี่เนาะ สายแล้วเด้ 6 โมงกว่าแล้วนี่เนาะ พ่อพราหมณ์เฮาไปไหนเนาะ นอนหลับฝันดีบ่เนาะ มานำถึงบ้านหลังนี้
มันนอนหลับเป็นไปได้เด้อพ่อเอ้ย
ฝันดีบ่เนาะ บอกกันหน่อยเด้อ
พราหมณ์ก็นี่แหละครับ อยู่ในหมู่บ้าน
เพิ่นเอาถุงเงินถุงทอง
ทำทั้งเสาเอกเสาโท
วันนี้ครับ
บ้านแล้วก็
แพงไหมล่ะ
ไม่แพงครับ แล้วแต่ของเราที่เราจะอยากให้จัดแบบดีแบบยังไงก็ได้ บอกแกได้ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ครับ ต้องคุยกันได้ ก็อันนี้ก็ตั้งบ้านของผมก็ทำเหมือนกัน บ้านหลังแรก หลังแรกที่เขามา แกทำดีครับ ทำดีอยู่
เนาะ เงินล้านล้าน ได้แล้ว นี่ที่มอบให้เจ้า ท่านพันตรีศักดิ์สิทธิ์ อุปศรีเด้อ ท่านเป็นเจ้าของบ้าน เงินคำกำแก้วให้เป็นทุนเป็นฮอนในอนาคตต่อไปเด้อ พันเด้อ
แบกใส่มา แบกใส่มา
สา ธุ
แบก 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 เออ เงินนัก เงินนัก ทอง แบก แบก
ดีครับ ดีครับ
เก็บไว้ดีๆ เด้อ โอ้ ห่อเงิน ห่อบักใหญ่หนึ่งแม่ พอมาเพิ่นฝันว่าเทวดาเอามาให้
ไม่เนี่ยจะออกบ้านเขา
จากสามทางด้วยครับ
โอ้ โอ้ โอ้
ชัย
โย
ชัยโย ชัยโย
อ้าว พ่อพราหมณ์เสียงบ่ดี บ่ได้ล้างหัวเทียบเนาะ
ขอบคุณนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นทำบุญบ้านนะครับ ทำแบบพิธีพราหมณ์นะครับ วันนี้ ทำแบบพิธีพราหมณ์แบบง่ายๆ เรียบๆ ตามใจเจ้าของบ้านครับผม อันนี้ก็จะเป็นพราหมณ์ นี่ เสร็จเรียบร้อย มาดู มาดู ดู มาดู ดู ดู เลขมงคล โอเคนะครับ นี่ อันนี้พ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ ร้อน ร้อน มีอะไรติดต่อได้นะครับ อยู่โคราช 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 ทักมาได้ โอเคครับ